อ้าวเออ
อ่ะพี่น้องเออวันนี้แอดมินมาเออเออนครสวรรค์เนาะเอออันนี้หอยอะไรนะครับผม
ครับสำรวยครับ
หอยสำรวย
ครับสำรวย
ขอเบอร์โทรไว้ก่อนเลยครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองศูนย์ศูนย์หกสี่สามเจ็ด
ครับอยากไอ้วันนี้มีมีงัวแบบไหนมาขายแล้วครับเนี่ย
เออ เนี่ยผมก็มีงัวแม่ไอ้แม่เดียวเนี่ย
อันนี้คือสถานะเป็นไง
แยกลูก ขาแยกลูกมา
ทองไหม
ท้อง
ไอ้ตัวไหนทอง
ทั้งคู่เลยถ้าไม่ท้องไม่ต้องเอาเออเอาหมอมาล้วงดูเลย
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับผมตลาดที่นี่เขาเรียกว่าตลาดหนองบัวใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ที่เนี่ยมันเป็นอุดมพัฒนานะ
อ่าเขาเขาเรียกตลาดวัวอุดมพัฒนา
ครับ
มีทุกวันอะไรครับผม
มีทุกวันจันทร์ครับอืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่น้องอยากให้ดูตัววัวก่อนอ่ะ
ครับเนี่ยเราไปดูลองถ่ายดูตัวนั้นก็ได้
ราคาเปิดเท่าไหร่ให้ตัวแดง
คู่เนี้ยผมเปิดไว้สามหมื่นเก้า
แยกได้ไหม
ได้ครับ
ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ยหมื่นแปดไอ้หมื่นหมื่นหมื่นแปดห้าห้าร้อย
เออหมื่นเก้าสิ
ฮะหมื่นหมื่นเก้าห้าร้อย
เออหมื่นเก้า หมื่นเก้าพอดีหมื่นเก้า
หมื่นเก้าใช่ไหม
เออหมื่นเก้า
อ่ะพี่น้องดูสิหัวทองหมื่นเก้าโอ้โห
เออทั้งคู่นะแต่ต้องเอาทั้งคู่เออเอาตัวไหนก็เออเอาตัวนี้ได้อยู่เออ
ถ้าเกิดยกคู่เท่าไหร่นะสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
โอ้โหเอาพี่น้องไม่ถึงสองหมื่น
เออไม่ถึงแล้วท้องทั้งคู่เลยนะ
เอาสถานะท้อง
ท้องถ้าไม่ท้องไม่ต้องเอาไปเอาหมอล้วงดูเลย
โอ้โหรับประกันทองอีกตั้งหากเลย
เออถ้าไม่ท้องไม่ต้องเอาไปเออผม
อ่าถ้าเกิดไม่ท้องไม่ต้องเอาไป
ไม่ต้องผมขายในนั้นนี่เป็นประจำผมมาขายข้าวด้วยอืมเออ
ครับครับ